คลิปนี้มีเนื้อหาความรุนแรง ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กันในเกม Anger of Stick 5 กันนะครับผมซึ่งเกมนี้จะให้ตัวละครของเรานั้นไปช่วยตัวประกันที่เหลือนะครับซึ่งโดนจากพวกโจรจับตัวไปกันนะครับผม พวกโจรยากูซ่าจับตัวไปนะครับซึ่งมางั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านี่ครับผมเราจะได้รับเงิน 1,000 บาทมางั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากันแล้วตอนนี้เราอยู่เลเวล1นี่ครับทำตามที่เขาบอกครับว่าคุณกดตรงไหนกดไปเลย นี่ครับวิธีการต่อสู้ของเรานะครับผม ก็จะมีการบอกให้ ซึ่งผมไม่ดูครับผมรู้เรื่องหมดแล้ว มาครับมันจะมีด่าน1ถึงด่านเท่าไหร่นะเป็นเลเวลเนาะเลเวลเท่าไหร่มาเรามาเริ่มเลเวล1กันเลยหูยหุ่นยนต์ยักษ์ อู้ตรงนี้ก็ มีของให้เราซื้อได้ครับอย่างเช่นอาวุธปืนพกหรือปืนอะไรพวกนี้เนาะ ตอนนี้เรามีเงินไม่พอเนาะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามา ตัวละครเราไปช่วยตัวประกัน1คนให้ได้โอเคได้ไปช่วยตัวประกันช่วยตัวประกัน คุณสามารถกด stop ได้เขาบอกไว้ เปิดประตูให้กดตรงนี้ครับผมนี่กดตรงนี้เลย ทำการเตะตรงนี้เลยกดสีแดงเตะนี่เพื่อให้เราจะได้รับอัญมณีหรือว่ารับเงินนะครับซึ่งจะเป็นตู้ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ นี่ต่อยกระจกเลยต่อยเลยต่อยเลย เฮ้ยเอ้ยนั่นใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหฟาดงี้เลยเหรอมา เอ้ยเอ้ยเอ้ย เข้ามาดิช่วยหยุดตัวประกันแล้วเอ้ยเอ้ยนี่แน่ กระทืบอีกทีนึงเอ้ยโอ้ยขอบคุณมากเลยนะที่มาช่วยฉันน่ะมันเป็นไรไม่เป็นไรมันคือหน้าที่ของฉันเอง ไปงั้นเรารีบพาตัวประกันกลับก่อนครับผม มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าครับครับครับ มาช่วยเหลือตัวประกันครับมาเร็วเฮ้ยเฮ้ยโจรยากูฟ่ายากูฟ่านี่แน่ เฮ้ยเอ้ยกระทืบกระทืบเฮ้ยตาย อุ้ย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 เข้ามาจะเข้ามาไหม ไม่เข้าก็เดินไปดีกว่ามาดิมาดิ โอเคมันตายแล้วครับ กระโดดได้กระโดดได้ชื่อกระโดด เท้าเตะฟันจินี่แน่ตายซะเถอะ มาทำห้องวิจัยเรา ฉันจะกับฆ่าพวกแกเองมา มัดต่อย ต่อยต่อยต่อยนี่แน่กระทืบอีกทีนึงกระทืบอีกทีนึงกระทืบกระทืบ ตายยังโอเคตายแล้วเดินดูก่อนนะเหมือนจะไม่มีอะไรเนาะปะงั้นเรา กลับไปก่อนขึ้นบนก่อนขึ้นบนก่อน นี่ครับเป็นฮอเครื่องบินมารับเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แกจะหนีไปไหนตัวประกันตายตายตายพาตัวประกันหนีไปเร็วรับทราบ เกือบตายแล้วเฮ้ย อะไรไปของกล่องพยาบาลโอ้ย อ๋อเราสามารถรับยาได้ครับ มา อ๋อยาเรามี5วันเอ้ยจับคว่ำเลยหมัดต่อย ทำลายห้องวิจัยมันทำลายทำลายทำลายหมด เฮ้ยนี่คืออะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยเตะตรงนี้ อู้ อัญมณีเยอะเลย กลับบ้านทางนี้โอเคกลับเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วได้เงินมาตั้ง6,000เลยเนาะ เงินเดือนเยอะจังเลยทำงานอย่างนี้ เรามาซื้ออะไรได้ ตอนนี้เรายังมีไม่ถึง 8,000 ยังเราซื้อปืนไม่ได้เนาะผมจะต้องซื้อปืนพกก่อนหรือปืนนี้ก่อนก็ได้มาเล่นกันต่อเลยไปช่วยตัวประกันกันเถอะ ยาเราเก็บไม่ได้เราเก็บไปแค่อ่านเนาะนี่แน่ ยากูฟ้าจับเอาตัวประกันปล่อยมาแบบนี้ตัวประกันอยู่ไหนเอ้ย โอ้โหไม่บอกให้เราพูดก่อนเถอะ ไม่พูด เฮ้ยเอาตัวประกันมาตัวประกัน ตัวประกันมานี่เอ้ยไอ้น่าตายหมด ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอเคเดี๋ยวช่วยให้นั่งกับสมาธิเลยเนาะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เรียกเรื่องมาเลยก็แล้วกันเรียกหินไข่โลงกันเหรอปาบปาบปาบนี่แน่ ปาบนี่แน่ช่วยแล้วเพื่อนไว้ขอบคุณมากเลยนะ เฮ้ยโจรกระโดด เฮ้ย กล้าเตะตัวประกันเหรอ เฮ้ยตายตายฟะตายตายฟะเป็นไรไหมครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอดีเจ็บนิดหน่อยก็เจ็บอยู่แล้วล่ะ กระโดดสองครั้งครับนี่กระโดดไปเลยกระโดดไปเลยอย่าตัวประกันมาตรงนี้ก่อนตัวประกันตัวประกันมาเร็วเร็วครับครับมาเดินไปเดินมาตรงนี้ดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่แน่ โอเคขึ้นบินมาแล้วเราฝากด้วยนะพวก ได้ได้ได้ FBI มาเอ้ย FBI มาแล้วปีน่ะฉันมาช่วยแล้วไอ้หนู ช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อย นี่แน่นี่แน่กระโดดลบกระโดดลบโอ้โหกระโดดไม่ทัน มาดิมาดิเอ้ยตายสาเจอได้ไอ้หนูฉันมาช่วยแล้วโอ้ยขอบคุณมากเลยเฮ้ยเดี๋ยว หน้าตาแกคุณนะ ไม่ใช่หรอกมั้ง ก็ได้เดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อน เอาได้เงิน10,000 ฟองเลยเนี่ยวู้มาด่านที่3นี่แหละฟ้าฟื้นปืนนี้ได้ด้วยมีปืนอะไรอีกไหมปืนนี้ไม่ ปืนนี้แพงสุดนี่ฟื้นเลยเราสามารถอัพกระสุนได้ด้วยครับ นี่ไงเราสามารถอัพเพิ่มมันได้เพิ่มเก็บยาได้10 กว่าอันได้ สวัสดีนี่ไงนี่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 คือ ยิงหัวเต็มเต็มเลย ห้องวิจัยมันเนาะห้องวิจัยมัน คายหมดคายหมดย่อ ห้องวิจัยทำอะไรหมดแล้ว อุ้ย ยิงแก๊สระเบิดได้ด้วยอุ้ยมันมาอยากกูฟ้ามาอยากกูฟ้ามา เฮ้ยนี่ไงป้อมปืน อู้ไหนลองใช้สิ โหใช้ง่ายด้วย อ่ะเพื่อนตายตรงนี้ได้ไงอ่ะก็แกยิงฉันไม่ใช่เหรอ เอ้ยกว่าจะตาย โอ้ตายยากจังเลยพวกนี้ไอ้ทุบกระจกทิ้งเลย ตัวนึง <coughs> กระจกห้องน้ำอุ้ยเฮ้ยมันมีท่อมีท่อมีท่อแป๊บ เออมีท่อเหรอ เฮ้ยเฮ้ยตายฟะตายฟะตายตายฟะ ตายตายตาย ตายตาย ไอ้เหี้ยไอ้ตาย เอ้ยนี่แน่มา ป้อมปราการยิงเลย ต่อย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  ดีจุ๊บจุ๊บ กระทืบเอ้ยต่อยยังต่อยยัง ด่านที่สี่แล้วหุ้ยมีเงิน10,000แล้วซื้อได้ดีว่าสามารถซื้อปืนพกได้ผมเปลี่ยนดีกว่าอุ้ยอาวุธ ไหนๆดูฝีมีขวานมีมีดเอ้ยนี่มันท่อแป๊บ เอามีดดีไหมเอามีดเอาอะไรดีนะ เอา นี่ครับมีด <laughs> เอ๊ะเอานี่ไงเราสามารถอัพเลเวลตัวเองได้มา นี่ตอนนี้เราเลเวล2แล้วครับ ช่างเถอะไหนแล้วก็มีมีดแล้วโอ้ยเอาเฮือ ฟันอย่างนี้เหรอฟันเลยเหรอฟันนี่ไอ้เฮ้ยตายฟ้า จุ๊บอู้ปีนได้ด้วย มาปีนหน่อย เฮ้ยพวกมันอยู่นั่นพวกมันอยู่นั่นทำการหนีก่อนครับหนีก่อนหนีก่อนเอ้ยกระโดด กระโดด เดี๋ยวค่อยฟันพวกมันทีหลังกระโดด กระโดดกระโดดหน่วยฮักเลย <laughs> กระโดดกระโดด โอ้ยพวกมันพวกมันจับได้นะถือว่าฟันก่อนฟันก่อนฟันก่อนเร็วเร็วเร็ว โอเคมึงมาดูแล้วฟันมันฟันมันนี่แน่ มา ฟันฟันหมดเลยนี่แน่ฟันตายฟ้า อีกจุ๊บจุ๊บจุ๊บอ้าว เฮ้ย ไม่นะหายไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยทอไปบอก อีจุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่แน่ แกต้องฟูกับฉันก่อนฟูเหรอฟูเหรอฟูเหรอ ไม่ตายไม่ตายเฮ้ยฟาด เห็นยังโอ้ยมันเห็นแล้วดี กระทืบไม่ตาย นี่มันห้องสารเคมีนี่ นี่มันคิดทำอะไรกันเนี่ย โดด โดดไปเดี๋ยวฮะ โดด โดดอีก โหมากันเต็มเลย โดดอีก เข้ามา เข้ามา ลุมมาเลยลุมมาเลย โอ้ยไหนไหนไหน โอ้โหโอ้โหไม่ให้พักเลยมา มา จุ๊บเฮ้ย ดีแน่ยืมพลังไฟตามะมาเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหนี่แน่ต้องจัดการพวกไอ้ทนถือท่อก่อน กระทืบย้ำอีกย้ำย้ำ ย้ำอีกทีหนึ่ง ตัวประกันฉันมาช่วยแล้ว ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย มาเลยเอ้ยเอ้ย นี่แน่กระทืบซ้ำ โอเคจะช่วยนายนะ ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ กระทืบนี่ออกมาแล้วขอบคุณครับเฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย นี่มันซอมบี้นี่ เฮ้ยคืออะไรกันเนี่ย เราต้องทำลายตรงนี้ก่อนครับเพื่อไม่ให้ซอมบี้มันบุกโลกได้ ต่อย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  ระวังนะซอมบี้มันบุกเฮ้ยช่วยต่อยช่วยต่อยหน่อยได้ครับมาเอ้ย ต่อยเอาเฮ้ยโอ้ยเอ้ยดีนะมียาอยู่ก็ว่าอยู่มันคือยาอะไรมันคือยากันซอมบี้ ตายพอตาย เตะ พลังเตะจุ๊บ จุ๊บไม่ตายด้วย เตะตัวประกันตัวประกัน ทำให้ตัวประกันฉัน เอ้ย โอ้โหทำไมมันฆ่ายากจังเลยเนี่ยโอ้โห ดีตรงนี้ทางออกตามมาตามมาครับ นี่ได้เงิน10,000แล้วครับ โอ้โหได้ 8,000 ไม่ได้10,000ดิ 10,000นี่ 8,000 ทำอะไรไม่ได้อะ 8,000 เฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ด้วย โอ้โหขี่ได้ด้วยแฮะ นี่อะไรอ่ะโอ้โหปืนโอ้โหมัน ไหนใครจะกล้าเข้ามาหาฉันมา ยา โอ้ยยิงนี้ด้วย เฮ้ยมันยิงได้ด้วยเหรอยิงอะไรอ่ะ อุ้ยยิงคนได้ด้วย เดี๋ยวลองยิงฟรี ตะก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 ตา ทำการบุกตรงนี้หน่อย นี่ครับเบียมหอคอยแล้ว มาไปลงลิฟต์กันเถอะ เอ้ยมีผู้บุกรุกผู้บุกรุกเอ้ยเจ็บขาเว้ยใครมายิงวะ ฉันเอง <laughs> ตายซะ <laughs> เฮ้ยมีคนตกตึกมีคนตกตึก เหมือนจะเป็นห้องวิจัยของพวกมันเนาะ แสดงว่ามันเป็นที่จุดมันเฮ้ยมันมีปืนมันมีปืน ย่า มีแน่เฮ้ยมันมีปืนพกยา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  ไม่เป็นไรบิดาบฟันมันเลยฟันมันทีหนึ่ง เฮ้ยทำอะไรเพื่อนฉันน่ะ โอ้โหโอ้โห ฉันจะล้างแค้นแกเองเพื่อนเฮ้ยล้างแค้นเหรอล้างแค้นเหรอ โอ้โหจะเก็บเหรียญไม่ได้เก็บเลย เอาตัวประกันมา ตัวประกันอยู่ไหน ปล่อยตัวประกันเดี๋ยวนี้ เฮ้ยปล่อยตัวประกันอยู่นี่เลย เดี๋ยวเพิ่งมามีปืนโหดมากเลยครับเนี่ย ปล่อยตัวประกันเดี๋ยวนี้ ปล่อยไหมจะปล่อยไหม ไม่ปล่อย สนุกมากเลยครับผม แถมมีหลายด่านมากมีการไปชุดตัวประกันแล้วก็ ยึดฐานซอมบี้ แล้วก็มีอะไรอีกนะโอ้มีหลายอย่างมากเลยเนาะเนี่ยเกมนี้ ซึ่งเล่นสนุกมากเลยครับผมในผม หากทุกใครอยากให้ผมต่อก็อย่าลืมกดไลค์เยอะนะครับผมจะมาต่อให้แน่นอน โอเคนะทุกคนชอบกันหรือเปล่ามาชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับส่วนถ้าหากใครอยากให้ผม เล่นต่อก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะ งั้นผมขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ